แฟนเก็บ
ซ้ายกว่าซ้าย อ้าวซ้ายกว่าซ้าย แฟนเก็บเก็บช็อตเด็ดๆมาฝากอีกแล้วล่ะค่ะ กับมหกรรมกีฬาปาร์ตี้แฟนทีวี สี่ ปีมีเฮ ที่วันนี้เหล่าซุปตาศิลปินแกรมมี่โกลด์ของเรา เขาพร้อมมาก พร้อมเวอร์จัดขบวนพาเหรดอย่างพร้อมเพรียง พร้อมออกตัว แต่ว่าจะมีก็เฉพาะห้าหนุ่มกลุ่มนี้ที่ดูแล้วไม่น่าจะบ้ากล้องกันขนาดนี้ แต่ก็อย่างที่เห็นละค่ะ เป็นแบบนี้ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน ไม่สนใจขบวนพาเหรด ผ่านไปหนึ่ง act ก็แล้วสอง act ก็แล้วสาม act ก็แล้วสี่ห้าหกเจ็ด act ก็แล้ว ก็ยังไม่หยุด จนขบวนพาเหรดเริ่มขึ้น ก็ยังไม่ยอมหยุด แต่กลับเปลี่ยนมุมถ่ายซะงั้น ถ้าจะถ่ายกันเยอะขนาดนี้ เออ แนะนำว่าให้หาวันว่างๆ แล้วนัดรวมตัวกันไปถ่ายทำเป็นเรื่องเป็นราวแบบ photo album น่าจะดีกว่านะคะ
โอ้โห รู้แล้วว่าทำไมนะคะ ขบวนเราผมว่าถึงถึงเดินช้า
ถึงเดินช้า
เพราะว่าสี่หนุ่มนี่เองนะมัวแต่ถ่ายรูปกันอยู่นะจ๊ะ
นะครับผม ใช่เลยแต่บอกไว้ก่อนนะว่าวันนั้นมันจริงๆนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะสำหรับใครที่พลาดนะผมหรืออยากจะรับชมบรรยากาศแบบเต็มๆนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าสามารถหาดูได้นะผมที่รายการเรื่องเล่าคนดังวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับผม
อืมนี่เลย